ไม่หิวไม่อะไรไม่กินจุบจิบไม่มีขนมไม่หิวเลยค่ะเรื่องการขับถ่ายก็ดีแล้วตื่นเช้ามาเนี่ยก็คือ น้ำหนักมันไม่ขึ้นนะคะอาทิตย์แรกเนี่ยโหลงว้าวมากเลยเก๋ลง2กิโลเลยพุงนะคะหน้าท้องอย่างเงี้ยค่ะมันลดไปต้อง 3.5 นิ้วซึ่งแบบภายในเดือนเดียวลดลงไปถึง5กิโล
เพื่อรูปร่างต้อง Fitt Meal
เป็นคนที่อ้วนง่ายแล้วก็ลดน้ำหนักยากแล้วพอกินไปเนี่ยระบบเผาผลาญเราน้อยลงมันทำให้เราเนี่ยน้ำหนักขึ้นเยอะมากมันก็เอาไม่ลงอะค่ะทำ IF ก็แล้วนะคะกินอาหารคลีนก็แล้วก็ไม่ได้ผลนะคะมันยังไม่อยู่อ้วนอึดอัดคืออย่าง IF เนี่ยเราหิวพอหิวปุ๊บเราก็เกิดอาการ อยากกินเราก็กินไม่เลือกเลยแล้วมันก็เลยไม่ได้ผล เราไม่ได้อยู่กับบ้านตลอดเวลาที่จะสามารถดูแลพวกอาหารการกินของเราได้เลือกกินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันแรกที่กินเลยเนี่ยทานเป็นรสกาแฟอย่างเงี้ยค่ะทานแล้วโอ้โหว้าวเลยอ่ะอร่อยมากของเก๋เนี่ยเก๋จะเลือกเป็นโปรแกรม change Fitt Meal 2 มื้อตอนเช้าตื่นขึ้นมาเก๋ก็จะทาน Fitt Meal ก่อนผสมกับตัววีแกนโปรตีนแล้วก็ได้รสชาติอร่อยไม่หิวไม่อะไรไม่กินจุบจิบไม่มีขนม Fitt Meal บวกกับวีแกนด้วยค่ะเพราะว่าอย่างของเก๋น้ำหนักเก๋ประมาณ66เนาะเราจะต้องได้โปรตีนวันหนึ่งเนี่ยประมาณ60กว่าค่ะแล้วก็ Fitt Meal บวกวีแกนพอทานเช้ากลางวันเย็นก็ได้โปรตีนครบไม่หิวเลยค่ะเรื่องการขับถ่ายก็ดีแล้วตื่นเช้ามาเนี่ยก็คือ น้ำหนักมันไม่ขึ้นนะคะ Fitt Meal มันออกแบบการทานของเราได้ อาทิตย์แรกเนี่ยโหลงว้าวมากเลยเก๋ลง2กิโลเลยพุงนะคะหน้าท้องอย่างเงี้ยค่ะมันลดไปต้อง 3.5 นิ้วซึ่งแบบมัน Amazing มากค่ะจนจบคอร์สอย่างเงี้ยภายในเดือนเดียว ลดลงไปถึง5กิโลตามปกติแล้วที่เก๋เคยลดตอนที่เรายังวัยรุ่นแล้วเราใช้ระยะเวลา8เดือนในการที่จะลดไปตั้ง8กิโลมันเหมือนทางลัดจริงๆอะค่ะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่อึดอัดกับการดำรงชีวิตเก๋อยากจะเชิญชวนนะคะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะที่อยากจะดูแลรูปร่างของตัวเองวันนี้เนี่ยกิฟฟารีนเนี่ยมี Fitt Meal เป็นอาหารเสริมสำหรับดูแลรูปร่างออกมาทานง่ายอร่อยระบบขับถ่ายดีผิวพรรณดีถ้าคุณอยากจะดูแลรูปร่างเป็นทางลัดนะคะภายใน1เดือนเนี่ยสามารถทำได้เพราะว่าเก๋ทำมาแล้วเก๋มั่นใจมากๆเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยแล้วก็ง่ายเข้ากับชีวิตประจำวันของทุกๆคนได้แน่นอน
เพื่อรูปร่างต้อง Fitt Meal Fitt Meal by Giffarine.